การจัดบริการทางการแพทย์และทันตกรรมครั้งที่ สี่สิบสาม สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายกองโท ดร.คมคาย อุดรพิมพ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วย นายชยาวุฒิจันทร ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ประธานในพิธี พันเอกธวัชชัยแจ้งประจักษ์ ผู้บังคับการกองกำลังรักษาความสงบจังหวัดมหาสารคาม เข้าร่วมงานการจัดบริการทางการแพทย์และทันตกรรม ครั้งที่ สี่สิบสาม ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สำหรับการออกหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่ เป็นกิจกรรมที่มูลนิธิ หน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่ และสมาคมทันตแพทย์แห่งประเทศไทย จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ปีละสี่ครั้ง